สิ้น 5. รถยนต์ฟอร์ด1คัน เขาถามว่าราคาเท่าไหร่ ตอบว่าอย่างต่ำก็ราคา 60,000 บาท อย่างสูง 100,000 บาท ซึ่งเป็นราคาขณะนั้น เขาก็ชักพูดไม่ออก กระอ้อมกระแอมเสียแล้ว 6. ให้ปลูกบ้านเป็นปราสาทลอยอยู่ในอากาศไม่มีเสา นึกอยากจะไปไหนมาไหน ก็ให้ลอยไปได้ตามใจนึก อย่างนี้หาให้ได้ไหม เขาก็ตอบว่าไม่ได้หรอก หาให้ไม่ได้ 7. หายาป้องกันการเจ็บ การแก่ การตายได้ไหม เผื่อว่าสึกแล้วจะได้ไม่ต้องมีการแก่ ไม่มีการเจ็บ ไม่มีการตาย มีอายุยืนยงคงทน ร่างกายหนุ่มแน่นเป็นหนุ่มอยู่เสมอ ได้ไหม เขาว่าไม่ได้หรอก ข้าพเจ้าจึงว่า เมื่อหาเครื่องสึกตามที่ประกาศไป